6 กันยายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ พามาชมสังเกตหรือว่าสังเกตลักษณะของใบทุเรียนต้นนี้ครับ คืออย่างนี้ครับ ทุเรียนต้นนี้เราปลูกได้เกือบ 2 เดือนแล้วนะครับ ขณะนี้เขากำลังแตกใบออกมาเป็นใบเพสลาดแล้วนะครับ เมื่อวานนี้เรามาสังเกตตอนประมาณบ่าย 4 โมงนะครับ ปรากฏว่าเจอแดดแล้วเขาเหี่ยวลง แต่ว่าตอนเช้าวันนี้เรามาสำรวจดูอีกครั้งก็ปรากฏว่าลักษณะของใบของเขานั้นดูเปล่งปลั่งขึ้นมานะครับ ทีนี้ข้อสังเกตเมื่อวานก็คือตอนที่มันมีแดดตลอดทั้งวันนั้น ลักษณะของบริเวณดินที่อยู่ใต้ทรงพุ่มนี้นะครับ มันไม่มีหญ้าปกคลุมนะครับ เมื่อไม่มีหญ้าปกคลุมก็จะทำให้ดินตรงนี้ร้อน เมื่อดินตรงนี้ร้อนสภาพรากของเขาก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ จึงส่งผลให้ลักษณะของใบเมื่อวานเนี่ยดูลักษณะเฉาๆลงมา เราจึงมีแนวคิดที่จะปรับนะครับ ก็คือเราจะเอาหญ้า เอาฟางหรือเอาใบไม้มาคลุมดินตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเข้าสู่ฤดูหนาว และก็ต่อเนื่องด้วยฤดูร้อนต่อไป ดังนั้นการที่ทุเรียนเล็กที่เราปลูกใหม่อย่างนี้ เขาอาจจะยังไม่แข็งแรง สภาพรากของเขาอาจจะยังอยู่ในลักษณะตื้นๆอยู่ ในขณะเดียวกันแดดก็มาแรงนะครับ จากนี้เป็นต้นไปเราจึงจะวางแผนในการที่จะเอาหญ้าเอาอะไรมาคลุมใส่ในวันนี้ ใส่เพื่ออะไรครับ ใส่เพื่อที่จะเป็นการคุ้มครองระบบรากให้เขาปรับตัวให้ทันในห้วงที่กำลังจะหมดฤดูฝน และจะเข้าสู่ภาวะที่มีแสงแดดต่อวันนั้นมากขึ้นนะครับ อาจจะกระทบราก เมื่อกระทบรากแล้วกระทบที่ใบอ่อน เราเห็นได้ชัดเจนตอนบ่าย 4 โมงเมื่อวานนะครับ วันนี้เราจึงมาวางแผนในการที่เราจะเริ่มช่วยเหลือตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ คือถ้าหากว่าระบบรากทางนี้เขาไม่เสียหายอย่างรุนแรง เนื่องจากว่าได้แดดเต็มที่ความร้อนมันมากขึ้น เราก็ช่วยตั้งแต่เนิ่นๆได้นะครับ นี่เราก็จะหาหญ้าแห้ง เมื่อวานตอนหัวค่ำเราก็ดำเนินการตัดหญ้าไว้แล้วล่ะครับ ที่ฝั่งข้างๆสวนเรา เดี๋ยวเราจะเอามาปกคลุมตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านมีฟางมีใบไม้อะไร หรือใบทางมะพร้าวนะครับ ก็เอามาช่วยปกคลุมได้นะครับ เป็นการช่วยเหลือไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ อย่ารอให้ใบหรือรากของเขาเสียหายแล้วจึงนำมาใส่ มันอาจจะช้านะครับ เราเอามาใส่ในช่วงนี้ได้เลย จากนี้ไปไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ เรื่องของ ฝนที่จะตกชุกนั้นน่าจะหมดไปนะครับ ทางที่ดีเราก็ช่วย เรื่องของระบบความชื้นระบบ ความเหมาะสมทางรากไว้ดีๆก่อนเพื่อให้การเจริญเติบโตของเขานั้นไม่ชะงักนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ